ลง โอ้ ปลาหมูมากินหอยเนาะ คนน่ะปากเพิ่น เอฟ ซี ว่าปลาหมูไปจังไหนเดี๋ยวเด้อค่ะหนูจะให้เมืองปากเพิ่น อันนี้ค่ะปลาหมู นี่ล่ะเพิ่นกำลังเฮ็ดวิธีดักปลาหมูจ้ะพี่น้อง ขั้นตอนการดัก ปลาหมูนะคะ โอ้
โอ้ย
มันดิ้นบ่ดิ้นบ่
ดิ้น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 หมดนะคุณนะ
โอ้แน่นอนอีหลีจ้ะได้กินอยู่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ
ปลาหมูล้วนๆเลย
ปลาหมูล้วนๆเลยจ้ะคุณนะ
ยามรอบเดียวได้เครื่องของ
โอ้ บ่เป็นโลแล้วบ่ตา
อืม
กลับสวัสดี เอฟ ซี นุชโก้ชาแนลด้วยจ้า นุชมาพ้อคุณตาวือจ้าเพิ่นกำลังเฮ็ดวิธีดักปลาหมูจ้าพี่น้อง ขั้นตอนการดัก ปลาหมูนะคะ นี่ค่ะ คุณตาก็จะไปเก็บบังหอยจ้า เก็บบังหอยอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วมาทุบทุบทุบ เนี่ยทุบ เขาทุบเพื่ออหย่างตา
เห็นมันแตก
มันจังมีกลิ่นออกไป
มันกิน
อ๋อ
ปลา
ข้าว
มันจึงมีกลิ่นคาว
หมูมันจะมากิน อืม
ปลาหมูมันมากินบักหอยอันนี้บ่ตา
แม่น
อืม นี่ค่ะ แล้วก็เทใส่ นี่ค่ะ
มันฝาปิดนะ
อึ๊บ นี่จ้ะ
ฝาปิดคือไส้เนี่ยเนาะเขาได้แต่อ้อกบ่ได้
โอ เห็ด ฝาปิดนี่ โมดิฟายมาจากขวดน้ำเด้อค่ะ นี่ค่ะ
แต่ว่าหมอง
นี่ค่ะ
ปลายมันนี่ต้อง
โอ้ต้องแหก
แหกด้วยนี่ เออ
ลักลัก
จัง
อืม
ลักหาตัวใหญ่เขาได้เนาะ
ให้มีความนิ่ม
เออขวดต้องให้มีความนิ่มคุณตาว่า
ถ้าแต่มันจะว่าเขา แม่น
โอ้
เอา
จบ
สาม
อ๋อดัก
สามโลเนี่ยว่าไงสามขวดโลเนี่ยมา
ดักให้มีกลิ่นคาวเด้อค่ะพี่น้อง
แปดอันพุ่น ผมก็ยามสี่อัน
โอ
นี่ดักให้มีกลิ่นคาวเพื่อที่จะ
้
ดักเอาปลาเนาะจ้ะ
ปลาหมูมันชอบกินหอย
โอ้
เกินสามเซน กินก็สามเซนนะ
เอาค่ะ หลังจากใส่เหยื่อ ดักปลาหมูเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
เสื้อมัดเอวว่ะเนี่ย
ตาก็จะเตรียมตัวจะไปดักไว้แต่ละจุดแต่ละจุดเนาะค่ะ ปลาหมูเพิ่นจะมุดอยู่ข้างล่างไหมคะ มุดทรายอยู่ข้างล่างแล้วก็อยู่กับซอกหินไหมคะ ไปตามจุดต่างๆเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้ว เอามันมันเด้อตา นี่ มีอยู่สี่กระปุกจ้ะ วางไว้เป็นจุดเป็นจุดค่ะ มันยังลอยมาเนาะพี่น้องที่นี่
จระเข้มาแล้วนะ
ระวังเด้อตาเอ้ยเขใหญ่บ่น่ะ
จระเข้ลอยมาหาตาแล้วโอ้
ห่วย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 โอ้ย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 
ดีนะมันบ่เฮ็ดหยังเรานะ
เออ โอ้พี่น้องไม่ยั้งนะค่ะไม่ยั้งนะไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า คุณตาเพิ่นก็ไปวางอันกับดักปลาหมูไว้แล้วเนาะจ้าคุณตาก็กลับมาแล้วค่ะ กลับมายามนะคะไม่ยามอันแนวที่เพิ่นดักไว้เนาะจ้า เพิ่นพยายามไปเรื่อยๆค่ะได้บ่ได้บ่ มองไกลๆบ่ค่อยเห็นเนาะจ้า
เดี๋ยวมาลุ้นตอนเราขุดทราย
เดี๋ยวเรามาลุ้นตอนนะคุณตาอันคุณตาเอา
โอ้ดินอยู่ดินอยู่เนี่ยดินอยู่เนี่ย
เอาปลามาใส่ของไว้เนาะจ้า แนวดักปลาหมูเพิ่นว่าจ้า ปลาหมูเพิ่นจะมากินหอยไหมค่ะ หอยก็งมอยู่นี่ล่ะจ้า แล้วมาทุบๆใส่ขวดโหลไว้ ได้บ่ได้บ่ โอ้
โอ้น
มันดิ้นบ่ดิ้นบ่
ดิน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 เหมือนนะคุณนะ
โอ้แน่นอนอีหลีจ้าได้กินอยู่จ้าพี่น้อง
เอามาลุ้นนำกันนะครับ
เอฟ ซี ท่านผู้ใดบ่เคยเห็นปลาหมูเดี๋ยวหนูจะพาเมืองได้จ้ะ มาแล้วมาแล้ว
ใจไม่ซีบัง
เอา รุ่นซี่บังว่าจะได้เท่าไหร่
เออรุ่นซีบ้างเพิ่นว่าจ้ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่โอ้ตัวใหญ่หลายอยู่ตัวตานี่
โอ้
มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยแหละ
โอ้ได้ล่ะ ตาจะเทให้เมืองค่ะ โอ้ ได้หมกหนึ่งเลยตัวนี้ หมกของใหญ่เด้อค่ะว่าแม่นหมกน้อยเด้ ส่วนมากตาจะเอาไปเฮ็ดหยังกินจ้ะ
โอ้ เอาง่ายๆบ่ได้
แกงส้มก็จะแซ่บอยู่เด้เนาะ
เอาง่ายๆบ่ได้หรอก
อืม
อยู่บ้านมัน หาปลาทุกมื้อมันก็
โอ้ยหมกหม้อ
เฮ็ดแล้วก็บ่กิน
เอาเฮ็ดแล้วก็บ่กินมาสร้างว่า
กินบ่ปานนั้นล่ะ
เออ
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่
โอ้นั่นไงค่ะกำลังเทออกจ้ะ
โอ้ หมูปลาหมู
โอ้นี่เลยค่ะมองทางเข้าป่าเพิ่นจ้ะ น้ำก็สไลด์เข้ามองหู้ไหมค่ะคุณตาเจาะเจาะรูรอบเลยเด้อจ้ะ ให้น้ำไหลเข้า เทลงเทลง โอ้ ปลาหมูมากินหอยเนาะ คุณน่ะปากเพิ่น เอฟ ซี ว่าปลาหมูไปจังไหนเดี๋ยวเด้อค่ะหนูจะให้เมืองปากเพิ่นอันนี้ค่ะปลาหมู นี่ล่ะ
ยามกลางเว้นจังซี่มันสิอยู่ในทรายในหินเลย
โอ้มัน
อืม
มันจะบ่โผล่ให้เราเห็นดอก
มันซ่อนอยู่ในหินมันมาตา
แม่น
เข้ากับไปฝังขวดไว้หมองหินนั่นมา
อืม
เขาแต่ว่ามันก็ออกหากินน้ำไหลจังซี่มันก็
ฝังขวดโหล
โอ
มันจะ
้
เปลี่ยนแปลงเส้นทางเดินนะ
โอ
ปากแหลมๆคือหมูเนาะ
้ คุณตาจะไปใส่ของ
อ่าระวังเด้อตา
มันสิย้าย มันสิย้าย บ้านนะเวลาน้ำไหลมา
เอาไปใส่ของไว้จ้ะ หินหลายจ้ะพี่น้อง เอ้าก็
นี่อยู่ท้ายเป็นหมองสูง
ตา ตาก็จะ เก็บหอยออกก่อนจ้ะเพื่อที่จะเทเขาใส่ของเนาะค่ะ วิธีการหาอยู่หากินเนาะค่ะ สะดุ้งปลาบ่ได้กระดักเอาจังซี่แล้วเนาะตา <laughs> เพิ่นได้ซ่อนอยู่นะมันซอกซอกหินบ่จ้ะ
อืม
โอ้
จะไม่ทรายไม่หยังอยู่ ทางน้ำหมอง แล้วมันก็ แล่นไปเรื่อยแหละกลางคืนว่า มันจะออกหากิน
อืมได้ได้ปลาหมูอย่างเดียวเลยเนาะ บ่มีปลาอื่นปนเลยเนาะ
อืม
ปลา
ก็มีคือกันบางเที่ยก็มีกันปลาขาวปลาหยังเที่ยก็ ถือมาคือกัน
ปลาหมูใหญ่ปลาหมูน้อย
แม่น มื้อนี้บ่มีปลาแก้วไก่มีแต่ปลาหมูเลย ปลาแก้วไก่มันเป็นปลาเนี่ยสิ
นี่ตา
ปลา ปลาแก้วไก่ก็ปลาหมูน้อยๆล่ะ
โอ
อื้ ม
ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดเหยื่อเบ็ดคันเบ็ดเชือก
อืม
ก็กดกิน
คุณค่ะเพิ่นมีไว้อยู่ในของเลยเด้อจ้ะ เอาเข้าของไว้ค่ะทีนี้ ขออนุญาตเด้อตา อือ บ่มืดมืด นี่ล่ะจ้ะฝีมือคุณตาค่ะ
อันนี้เพิ่งเพิ่งยามแค่สองเทือนบ่ตา
แม่นเที่ยเดียวรอบเดียว
โอ้รอบเดียวนี่นี่
โอ้
อืม
รอบเดียวเครื่องของเหรอ
โอ้ได้หลายแล้วตัวนี้ ยังไงพี่น้อง
รอบเดียวเครื่องของแล้วครับปลาหมู
เดี๋ยวนดแง่เข้าไปให้เมืองจ้ะ เห็นบ่ค่ะ
ปลาหมูล้วนๆเลย
ปลาหมูล้วนๆเลยจ้ะคุณนะ
ยามรอบเดียวได้เครื่องของ
โอ้ บ่เป็นโลแล้วบ่ตา
อืม
โอเคค่ะ เป็นวิธีการทำมาหากินแบบหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
ผู้ใดสนใจเอาไปประยุกต์ได้เด้อครับเนี่ย
เอาไปประยุกต์ได้เด้อค่ะ คันแม่นบ้านนุชก็จะเป็นอันขวดโหลปลาแดกกับขวดโหลอิหยังก็ตา
เดี๋ยว
ไว้ถ้าดอง
ไปเตรียมดวงดิ
เออ พวกกระเทียมดองเด้เนี่ย
โอ้นั่น
เออ
นั่นสูง
ซื้อ ซื้ออยู่ร้านที่เป็นตีช็อปครับ
อันละ
เออ นี่ค่ะ
อันละสิบสองบาทได้ซึ่งนี่
นี่แหละจ้ะ
อ๋อ
เครื่องมือทำมาหากินของคุณตาเนาะจ้ะ
บังมัน อืม นี่แหละ
จ้อปากค่ะนี่ค่ะ
ปากเขาเฮ็ดคือไส้นี่เนาะ
เออ แมน
ก็เอาขวดน้ำคุกนี่แหละเย็ดงามัน
แล้วก็เจาะนี่ ขวดน้ำโค้กน้ำสไปซ์
นะ
น้ำเป๊ปซี่บ่ตา
เนี่ย
ปากแหลมๆไว้ โอเคค่ะ
ตาอยู่จักปีแล้วตานี่
เจ็ดสิบห้าที่
โอ้
ป้าเจ็ดสิบห้าปีจ้ะ
เจ็ดสิบห้า
เออ
เจ็ดสิบห้ายังแข็งแรงอยู่
อายุเจ็ดสิบห้าปียังแข็งแรงอยู่เด้อค่ะเนี่ย โอเคค่ะ
อืม
สำหรับคลิปนี้นุชโก้ชาแนลฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้คุณตาอายุมั่นขวัญยืนเด้อตาเด้อเจ็ดสิบห้าปีละเด้ <laughs> ไปจ้ะ